สวัสดีค่ะ ชื่อลูกตาลนะคะ วันนี้อยู่ที่รณภีร์คลินิกค่ะ วันนี้จะมาทำศัลยกรรม2อย่างนะคะ ก็คือแก้จมูกแล้วก็ตา2ชั้นค่ะ เหตุผลที่มาแก้นะคะ เวลาถ่ายรูปแล้วอะค่ะ หน้าไม่มีมิติแล้วก็ไม่มั่นใจค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือจมูกบางนะคะ แล้วก็ปลายจมูกมันตกลงมาค่ะ ส่วนตา2ชั้นนะคะ หนังตาตกนะคะ แล้วก็ชั้นตาไม่ชัดค่ะ วันนี้จะมาทำกับคุณหมอเดชนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอค่ะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ